การปลูกผักในขวดน้ำพลาสติก เป็นการนำสิ่งเหลือใช้ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เราจึงได้นำมาปลูกผักไว้รับประทานลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อีกทั้งเราก็สามารถมีผักไว้รับประทานแบบปลอดสารพิษสำหรับวิธีทำนะครับทำการปาดขวดบริเวณที่ปาดนะครับก็ครึ่งหนึ่งของขวดทำการผสมดินครับหน้าดินนะครับหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวสองส่วนควรแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับตัวนี้จะใช้เป็นขุยมะพร้าวละเอียดปุ๋ยหมักสองส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันหย่อนผ้าลงไปปากขวดตรงนี้นะครับก็ทำการเติมดินครับจะนำต้นกล้าลงมาปลูกซึ่งต้นกล้าก็ได้ทำการเพาะไว้ก่อนรดน้ำหรือว่าเติมน้ำส่วนที่อยู่ข้างล่างเสียบไปในลักษณะนี้นะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วถ้าน้ำในขวดลดลง เราก็สามารถนำน้ำมาเติมได้ตัวอย่างนะครับการปลูกผักในขวดพลาสติกจะเห็นว่าผักของเรามีการเจริญเติบโตที่ดีอย่างขวดพื้นที่ห้าลิตรตรงนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะก็สามารถปลูกผักบุ้งได้จำนวนหลายต้นวิธีเติมน้ำนะครับอย่างขวดตัวนี้น้ำลดลงไปค่อนข้างมากเราก็แค่นำน้ำเติมลงไปนะครับผักที่เราจะนำมาปลูกเน้นไปพืชผักสวนครัวนะครับที่มีอายุสั้นการปลูกผักด้วยวิธีนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดสำหรับการปลูกผักในขวดพลาสติกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกผักในขวดน้ำพลาสติกเพื่อเป็นการนำเอาสิ่งเหลือใช้นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในวันนี้นะครับเราจึงได้นำมาปลูกผักไว้รับประทานช่วยในการลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกทั้งเราก็สามารถมีผักไว้รับประทานแบบปลอดสารพิษ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์นะครับขวดน้ำพลาสติกใช้ขนาดไหนก็ได้ดินประกอบไปด้วยหน้าดินหนึ่งส่วนปุ๋ยหมักสองส่วนขุยมะพร้าวแช่น้ำสองส่วนผ้าขี้ริ้วหรือว่าเศษผ้านะครับที่มีการดูดซึมน้ำได้ดีมีด กรรไกรพันผักนะครับที่เราจะนำมาปลูกในวันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นต้นหอม สำหรับวิธีทำนะครับทำการเตรียมขวดก่อนนะครับซึ่งขวดวันนี้เราจะใช้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรทำการปาดขวดบริเวณที่ปาดนะครับก็ครึ่งหนึ่งของขวดนะครับ สำหรับฝานะครับฝาก็ไม่ต้องใช้เราก็จะวางในลักษณะนี้นะครับสำหรับผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้าที่สามารถซับน้ำได้ดีนะครับก็จะช่วยในการดูดน้ำที่อยู่บริเวณขวดส่วนล่างนำไปเลี้ยงต้นผักของเราที่ขวดส่วนบนนะครับเพื่อให้ผักนะครับมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาการตัดเราก็ตัดเอาความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสำหรับความยาวก็ให้เหมาะสมกับขวดหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วต่อไปเราก็ทำการเตรียมส่วนที่เป็นดินนะครับ ทำการผสมดินครับโดยหน้าดินนะครับหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวควรแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับตัวนี้จะใช้เป็นขุยมะพร้าวละเอียดสองส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยหมักพร้อมที่จะนำมาปลูกต้นไม้ได้แล้วสองส่วนจากนั้นทำการผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับนำดินมาใส่ในขวดด้วยให้หย่อนผ้าลงไปให้ตรงกลางรูปากขวดตรงนี้นะครับให้เหลือในลักษณะนี้จากนั้นนะครับเราก็ทำการเติมดินครับ ต่อไปนะครับนำมาเสียบเข้าไว้ในขวดในลักษณะนี้ก่อน เราก็จะนำต้นกล้าลงมาปลูก ซึ่งต้นกล้าก็ได้ทำการเพาะไว้ก่อนครับวันนี้จะใช้เป็นต้นหอมนะครับสำหรับหอมนะครับก็ควรที่จะปลูกหนึ่งต้นนะครับหรือว่าหนึ่งหัว ถ้าเป็นผักบุ้งนะครับก็ประมาณสิบเมล็ดต่อหนึ่งขวดเนื่องจากมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัด ต่อไปนะครับทำการรดน้ำหรือว่าเติมน้ำหลังจากที่เรารดน้ำให้ความชุ่มชื้นกับดินส่วนด้านบนเสร็จให้เราเติมน้ำส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับสำหรับน้ำที่เติมเข้าไปนะครับเวลาเราเสียบขวดส่วนบนลงไปนะครับก็ให้อยู่ประมาณปากขวดตรงนี้ก็เสียบไปในลักษณะนี้นะครับ การดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วถ้าน้ำในขวดลดลงเราก็สามารถนำน้ำมาเติมได้การให้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยน้ำชีวภาพชนิดต่างๆนะครับก็สามารถนำมาให้ได้เลยโดยผสมไปกับน้ำหรือว่าจะให้โดยการฉีดพ่นหรือว่าจะเป็นการโรยบริเวณโคนต้นก็ได้สำหรับการวางหรือการนำไปตั้งก็ควรที่จะให้ผักของเรานะครับได้มีการรับแสงตั้งกลางแจ้งเลยก็ได้หรือตั้งในที่ร่มลำไรก็ได้ไม่ควรที่จะนำไปตั้งไว้ในที่ทึบแสงนะครับเนื่องจากพืชผักสวนครัวเขาต้องการที่จะสังเคราะห์แสงก็ควรที่จะให้มีแสง ตัวอย่างนะครับการปลูกผักในขวดพลาสติกก็จะเห็นว่าผักของเรามีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรก็เหมาะสำหรับต้นหอมนะครับหนึ่งต้นเนื่องจากความกว้างของขวดก็พอดีกับรากที่เขาจะออกเต็มแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตพอดีสำหรับตัวนี้ก็เหมาะกับผักบุ้งนะครับขึ้นฉ่ายสะระแหน่ผักชีเนื่องจากความกว้างของขวดนะครับก็พอเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตผักบุ้งตัวนี้ก็ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับตัวนี้ก็ขึ้นฉ่ายหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้เป็นผักบุ้งนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับอย่างขวดพื้นที่ห้าลิตรตรงนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถปลูกผักบุ้งได้จำนวนหลายต้นสำหรับวิธีเติมน้ำนะครับอย่างขวดตัวนี้นะครับน้ำลดลงไปค่อนข้างมากเราก็แค่นำน้ำนะครับเติมลงไปนะครับแค่นี้นะครับ ผักที่เราจะนำมาปลูกนะครับเน้นพืชผักสวนครัวที่มีอายุสั้นอย่างเช่นผักหอมผักชีขึ้นช่ายสะระแหน่หรือว่าผักบุ้งสำหรับรูปแบบการปลูกนะครับเราจะปลูกแบบต้นกล้าหรือว่าการหยอดเมล็ดหรือว่าการโรยเมล็ดก็ได้สำหรับการปลูกผักสูตรนี้นะครับก็สามารถอยู่ได้นานนะครับขึ้นอยู่กับผักแต่ละชนิดเพราะว่าอายุมันค่อนข้างที่แตกต่างกันครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็สามารถนำมาปลูกได้อีกปลูกได้เรื่อยๆจนกว่าขวดของเรานะครับจะมีการเปื่อยยุ่ยหลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเราก็ควรที่จะนำดินออกมาเทแล้วก็ทำการผสมเพิ่มอินทรีย์วัตถุใหม่แล้วก็ปลูกผักได้อีกครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่วิธีการปลูกผักในขวดพลาสติกวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากมายเป็นการประหยัดลดต้นทุนนะครับในการที่จะซื้อผักการทำวิธีนี้นะครับดูแลรักษาก็ง่ายประหยัดน้ำผักที่เรานำมาปลูกก็มีการเจริญเติบโตที่ดีอีกทั้งเราสามารถนำไปประดับหรือว่าตกแต่งบ้านเรือนของเราได้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดหรือไม่มีพื้นที่ปลูกผักเลยการปลูกผักด้วยวิธีนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีผักที่เราปลูกเองนะครับก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษการปลูกด้วยวิธีนี้นะครับก็สามารถปลูกผักได้ หลายชนิดหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยต้นกล้า หรือว่าการปลูกด้วยการหยอดเมล็ด เป็นการนำเอาวัสดุที่เหลือใช้ เราก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำมาปลูกผักไว้เพื่อรับประทานสำหรับการปลูกผักในขวดพลาสติกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ